ถ่ายอยู่ อันไหนทิ้งมั่งอันนี้เอาไหมทิ้ง เออยังเหลือเต็มเลยอะ อร่อยนะ หวานน้อยหวานน้อยทีนี่ เธออย่ากินแบบฟื้นเดี๋ยวไอ้นี่มันขึ้นสมองฟื้นทีเดียวหมดไม่เอาแล้วเหรอ ไม่เอาแล้วเหรอทิ้งเลยเหรอ
บรรเลงขับร้องโดย ทีมงานของอาจารย์แอปเปิลดนตรีไทยร่วมบรรเลงขับร้อง บัดนี้กองทัพของอยุธยา เคลื่อนออกจากเมืองหลวงเข้าสู่ทุ่ง
กินค่ะ
กินเลยค่ะ
ตอนนี้ตอนกินแล้วค่ะล่าเตียง
ลาเตียงนะคะ ลองไหมคะ
อืม
คิวยาวไหมคะ
เหรอคะรับได้เลยไหมคะหนึ่งหนึ่งกล่องค่ะ
ลองได้เลยไหมคะชุดเท่าไหร่คะ ห้าสิบ ห้าสิบหนึ่งชุดค่ะ สแกนเลยนะคะ
อ้าวทำไมอันนั้นไม่
เอาไม่สวยเหรอคะ
ใช่ค่ะ มันขาดมันขาดกลางค่ะ
อ๋อ
มันห่อไม่ได้
อืม
โอเคอันนี้คือ
นี่อันนี้ขนม
ลาดเตียงค่ะเขาบอกหนู เอาตามป้าย
ล่าเตียง ตามป้ายนี่ความ หาทานยากทำยากใช่ไหมคะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ขนมลาดเตียงคือ
ขนมลาดเตียงเป็นขนมที่มาตั้งมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองค่ะ ค่ะ มาตามประวัติที่อ่านมานะคะ เหมือนประมาณว่าทางนางสนมอะค่ะเขาเขาได้เข้าเขาได้ทำแล้วก็เอาไปเสิร์ฟที่เตียง มันก็เลยกลายเป็นว่าลาดเตียง
อันนี้ตามตามที่เราอ่านมา
ใช่ค่ะ
ทำเสร็จไปเสิร์ฟที่เตียงเลยกลายเป็นลาดเตียงโอ้
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้คนคนทำมาจากที่ไหนคะ
วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีค่ะ แผนกอาหารและโภชนาการค่ะ
หนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
เรียนมาทางนี้โดยเฉพาะนะคะมาจากลพบุรีเลย ปกติที่บ้านก็ทำอย่างนี้เป็นประจำใช่ไหม
ไม่ค่ะ
น้องทำงานตกใจ
อารมณ์ว่าปกติก็แต่งชุดไทยอยู่บ้าน ไม่ใช่
ถ้าหนูแต่งชุดไทยอยู่บ้านหนูต้องเป็นอะไรอะนางสนมในห้องเครื่องนะคะ
อ๋อ
แดจังกึม
เรียบร้อยนะคะคุณไปแล้ว
อ๋อของพี่
พร้อมค่ะ อ๋อพี่ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่รอค่ะ พี่รอค่ะ
รอค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยมัน ทำไมไข่มีสองสี
ใช้ไข่เป็ดกับไข่ไก่
ต้องผสมกันเหรอคะเขาผสม อ่ะเราถามคนคนที่ผสมไข่ดีกว่าเพราะว่าอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่คนนี้
ครับผม
ครับผม
ยังไม่หมดครับ ครับผม
ต้องต้องต้องใช้ไข่อะไรบ้างคะ
ไข่เป็ดกับไข่ไก่ครับผม
ทำไมต้องใช้ไข่เป็ดกับไข่ไก่อะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือลดต้นทุนด้วยครับ
ฉันชอบอันนี้ ฉันชอบ
อ้าว
ลดต้นทุนครับ
ตก เป็ดแข็งเกินไปค่ะ
เอาใหม่พี่ให้พี่ให้โอกาสตอบอีกทีหนึ่งค่ะ
ไข่
อ่าเอาใหม่เทคสองทำไมเทคสอง ทำไมถึงต้องใช้ไข่เป็ดกับไข่ไก่คะ
เพราะว่าไข่เป็ดจะแข็งเกินไปครับถ้าใช้ไข่เป็ดอย่างเดียวไข่มันจะแข็งครับก็เลยต้อง ใช้ไข่เป็ดกับไข่ไก่ผสมกันครับจะได้ ส่วนที่พอดีครับผม
อันนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเทคเมื่อกี้คือ นี่ค่ะนี่ต้องต้อง อันนี้อาจารย์อาจารย์ใช่ไหมคะ
หนูเป็นฝึกสอนค่ะ
สอนนะคะ ต้องให้ไปเรียนอีกรอบหนึ่ง นี่แค่ดูฝีมือการตีไข่ก็อร่อยแล้ว
ทำหันตราก็เหมือนกันค่ะจะโรยแบบนี้เหมือนกัน
เหรอคะมีมีให้หันตราเป็นยังไงคะอาจารย์
ขนมหันตราก็คือไส้มันเนี่ยจะคล้ายๆกับ ขนมเม็ดขนุน
ค่ะ
แล้วก็เอามาวางตรงนี้แล้วก็ห่อเอาไข่เนี่ยคือห่อ
แล้วไข่นี่ต้องปรุงรสไหมคะเนี่ย
ถ้าขนมไม่ต้องปรุงรสค่ะ
ไม่ต้องปรุงเลย ไข่ธรรมดา อาจารย์คะทำไมต้องใช้ไข่เป็ดกับไข่ไก่ผสมกันคะ
น้องตอบไปแล้ว น้องตอบแล้วน้องตอบแล้ว
อาจารย์ถึงขั้นตกใจ แล้วไส้มันมีอะไรบ้างอ่ะ
มีหมูกับกุ้งค่ะผสมกันแล้วก็มีถั่วค่ะมีน้ำตาลปี๊บมีน้ำปลาค่ะแล้วก็มีสามเกลอค่ะ
ค่ะ ทำไมต้องใช้หมูกับกุ้งผสมกันรู้ไหมคะ
ลดต้นทุนค่ะ เราได้ความนุ่มความเด้งของเนื้อกุ้งด้วยค่ะ
ใช่
อันนี้ให้ผ่านอาจารย์ให้ผ่าน
ลดต้นทุนค่ะ
สบายนะมันมีกระทะเทฟลอน
ใช่ โอ้ยเราเป็นทองเหลืองสมัยก่อนแล้วอ่ะ
สมัยก่อนใช้กระทะอะไรแทนเทฟลอน
ใช้กระทะทองเหลืองค่ะกลวยก็เป็นกลวยใบตองค่ะ
ค่ะตอนนี้เปลี่ยนเป็นกลวย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กระทะทองเหลืองแพงมาก นี่แต่เตาแก๊สเขาน่ารักมากเลย นี่นะคะแต่ทั้งหมดนี้ สิ่งที่ เข้ากับยุคเข้ากับสมัยคือ คิว อาร์ Code นะคะสำหรับจ่ายเงินนะคะอันนี้เป็น นวัตกรรมการพัฒนาของ รัฐบาลที่ทำให้เกิดการจ่ายเงินแบบ cashless นะคะการจ่ายเงินแบบไร้เงินสดการทำ คิว อาร์ Code แบบนี้นะคะไม่ได้มี ง่ายๆนี่อเจ้าก็สแกนแบบนี้แหละ พี่ลองทำอันหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
มาดูกันค่ะจัดไป เดี๋ยวเรากระทะนี้
ต้องกระทะนี้สิเพราะแบตหมดเอ้ยผัดเอ้ยแก๊สหมด
แก๊สหมด เดี๋ยวผมสบายแป๊บหนึ่ง นี่อันนี้ของพี่ใช่ไหม
ใช่
ขอชิมเลย นี่ค่ะ มาแล้วก่อนที่เราจะ อุ้ยมันมีพริกด้วยอ่ะเผ็ดปะ นี่ค่ะให้ดูใกล้ๆ เราก็พะวงว่าเดี๋ยวเราไม่ได้ทำ เดี๋ยวหนูรอพี่เขาบอก ใหญ่มาก เดี๋ยวนะคะตายแล้วทำเขา เอาอันนี้แล้วกันค่ะอันนี้ดูอันเล็กๆหน่อย ไม่ร้อนแต่ อร่อยมันคำใหญ่ ไส้มันคล้ายๆ คล้ายๆสาคู
ใช่ค่ะจ้ะ
อร่อย บ้านข้างๆ อร่อยมาก ไข่อร่อยมาก
ไปยังพี่
นะ ไส้ก็อร่อย นะพี่อ้นต้องเดินเข้าไปข้างใน ผมสบายค่ะ แกนไม่หมดพอดีใช่ไหม
ค่ะได้เลยพี่
นี่ค่ะ นี่โอ้ยทำมัน
ช้าช้าเลยช้าช้า
อยู่ อยู่บ้านทำประจำ นี่ค่ะ เนี่ยพอยัง ได้ไหมคะ
พอพอแล้วพี่ โอ้ลืมหันดูเลย
ไม่ห่วงเครื่อง
ลืมดูเลยค่ะ
อืมแน่นมากแค่จะกลายเป็นไข่กระทะแล้ว
เนี่ย
อีกนิดนึงจะเป็นไข่กระทะแล้ว
ได้ไหมพี่
อ่ะคว่ำเลยนะ
ใช่ค่ะข้าวก้อน
อืม นี่ค่ะ ไม่รอดค่ะ รอดไหมรอดไหม
รออยู่นะ
กระทะเทฟลอนยี่ห้อดีดีมาก ใช้ได้ยังคะ ได้ยังคะอันนี้ นี่กระทะเทฟลอนไม่ติดเลยดีมากอ่ะเที่ยวเอาสุกแล้วนะคะ
ถูกแล้วค่ะ
น่า นะคะ
แต่แยกกันทำเป็นปูแล้วอะ
อ่าฝีมือ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณนะคะ เก่งมาก
นี่ได้หรือยังคะ ขนมเบื้องต่อเลยค่ะ
ต่อเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ รับประทานไปแล้วอันนี้เลยค่ะ
อ๋อพี่ได้อ๋อได้แล้วใช่ไหมคะได้ค่ะ อ่าเลยค่ะ
ขอให้ชิมค่ะ
ขอชิมค่ะชิมนะคะ อ่ะบูธถัดไปค่ะ
หนูถัดไปค่ะ อันนี้ชอบอ่ะไส้หวาน ไส้หวานเอาไหม โทษค่ะผิด อันเนี้ยขอเขาทำไม่ได้นะ เคยทำแล้วตอนเด็กๆไม่รอด ยากที่สุดคือการละเลงขนมเบื้องนี่แหละ ฝึกนานไหมคะ บอก
เราเสกมาแล้วค่ะ มี
ปี <laughs> นี่ค่ะ
เราเสกมาแล้วเรียบร้อย
เจ้านี้นะคะ
ไส้หวาน
นี่
ไม่อีกตัวหนึงอยู่
นี่ สมัยตอนเด็กๆ มีร้านขายขนมเบื้องอยู่หน้าบ้าน
ใช่กินกินกิน
อร่อยพี่พิม
นี่จากลพบุรีเหมือนกันค่ะ
อืมทั้งหมดเนี้ย อาจารย์จากลพบุรี
ไม่ธรรมดา
นั่งรถมา อร่อยพี่อนัท เพิ่มน้ำตาลค่ะ ไปต่อค่ะ กิบเพชรค่ะ
อ๋อค่ะบูธถัดไปค่ะ
ชุดถัดไป เมี่ยงคำกิบบัวหมดแล้วอ่ะ
แล้วค่ะข้าวแช่ก็หมดแล้วค่ะ นี่ขนมนี้แปลกตาดีค่ะ เกสรลำเจียก
แกสอนลำเจี๊ยบ
ดูทำยากมาก
โอ้อยากกินอ่ะ
มันแปลกมากจริง
น้องคนทำน่ารักมากเลยอ่ะ
เนี่ยเขาขยี้ตั้งแต่ตอนประมาณสายๆแล้วค่ะ
อะไรนะครับ
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับได้ ไม่มีคนตอบ สักครู่นะครับอาจจะช้านิดนึง
ได้ค่ะ ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ดูไปเพลินๆ เพราะว่าน้อง
อันนี้อันนี้ก็มาจากลพบุรีเหรอ
ใช่ครับผมมาจากเทคนิคลพบุรี
วิชาอะไรคะ
อ่าเป็นแผนกอาหารและโภชนาการครับ
ทำไมเรียนแผนกนี้อ่ะ
อันนี้เป็นครูครับ
อ๋อเหรออ่ะหนักกว่าเดิมอีกค่ะ ทำไมเป็นอาจารย์ด้านนี้อะคะ
เอ่อก็ตอนแรกไม่ไม่ได้คิดจะเป็นอาจารย์ครับก็คือเรียนจบด้านอาหารมาครับจากสวนดุสิตครับผม แล้วก็มี น้องรุ่นน้องรู้จักกันครับเขาเป็นครูก็เลยเขาลองชวนชวนมาเป็น
แล้วทำไมถึงเรียนเรียนด้านอาหารนะเป็น MasterChef
ตอนเด็กๆก็คือชอบชอบดูรายการแล้วก็ชอบกินครับผม
หรอแล้วแล้วถนัดทำอาหารอะไรคะ
ใช่ อ่า ผมจะถนัดเบเกอรี่ครับ
หรอ
ใช่
ตอนนี้ทำขนมไทยอยู่
ใช่
ขนาดถนัดเบเกอรี่ยังทำขนมไทยได้เก่งขนาดนี้ นี่ เชฟ เชฟพี่ว่า
ชิมไหมครับ
แน่นอนค่ะพี่มาถึงขนาดนี้แล้ว <laughs> ขนมเกสรลำเจียกหาทานยากมากอ้าวนั่นน่ะ เราเราบัง พิงไว้เฉยๆพิงไว้พิงไว้ก็ได้มันเดี๋ยวมันหล่นครับขอบคุณครับ
รองมือนะคะ
เป็นไรปะ
ไม่มี
ขนาดว่า คนทำนะคะ ต้องระดับอาจารย์มาทำเลย อืมขอบคุณค่ะได้เลยอุ้ยมันมันต้องใช้ความร้อนเหรออันเนี้ย
ใช่ครับไอตัวเตามันจะร้อน
แล้วมือเราไม่สุกหมดเหรอ
เออไม่ครับจะจะจับตรงไส้มันนะครับมันจะไม่ร้อน แต่ถ้าโดนเตาอาจจะแบบร้อน
อันนี้ อันนี้อ้นไม่ขอเขาทำนะกลัว นี่นะคะชิมนะคะข้างนอกเป็นแป้งผงๆแล้วก็ข้างในเป็นไส้มะพร้าว อืม อร่อย อร่อยอร่อยจริง อร่อยจริง คนทำหน้าตาดีขนมมันอร่อย จริงๆ มันแบบหอมแล้วก็นุ่ม แล้ว นี่ค่ะ ให้ดูการทำ อันนี้ขนมชาววังใช่ไหม
เป็นอ่าไม่ไม่ใช่ชาววังครับเป็น
หรอคะ
ใช่เป็นท้องถิ่น
หรอ
ของสุพรรณบุรีครับ
อ้าวนี่
กับวิเศษชัยชาญ
คนสุพรรณ ที่บ้านทำเป็นหรือเปล่า อืม นี่ให้ดูวิธีทำว่า ใช้มือล้วนๆมีคนคอมเมนต์ว่าพ่อค้าหล่ออาจารย์ค่ะ ถ้าอยาก เรียนทำขนมแบบนี้ค่ะ อยากเรียนทำขนมแบบนี้กับอาจารย์ค่ะอาจารย์ชื่ออาจารย์อะไรคะ
ชื่อเอ่อนายกิติการใจปลาครับชื่อเล่นชื่ออาจารย์เบสครับ
อาจารย์เบสอยากเรียนกับอาจารย์เบสต้องไปที่ไหนคะ
อ่าเทคนิคลพบุรีได้เลยครับแผนกอาหารและโภชนาการ
เข้ายากไหมคะ
อ่าก็จะมีการสอบเข้าครับเป็นวิชาสามัญก่อนครับอ่า
เข้ายากไม่สำคัญเท่าจบยากหรือเปล่าจบยากไหมคะ
อ่าไม่ยากครับ
เอานี่ดีกว่าถามอาจารย์อาจารย์บอกไม่ยาก ยากไหมคะ
สำหรับผมไม่ค่อยยากครับผมชอบเรียนอาหารอยู่แล้วครับ
นี่มงลงไปเลยค่ะเอาไปเลย นี่ เราไปบ้านข้างๆต่อเลยขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะปากทิ้งค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม
อ่านี่
โบราณนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มา ขอบคุณมากนะหนู
ไปต่อ ร้านชื่นจิตค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ แกะสลักมานี่ค่ะ สมัยเด็ก เราต้องเรียนแกะสลัก อันนี้คือขั้นพื้นฐานก่อน พื้นฐานของการแกะสลักคือเราต้องแกะ ดอกไม้อ้นแกะเรียนแกะสลักเนี่ยเราเริ่มจากการแกะดอกไม้เลย <laughs> ต่อมา advance มาอีกหน่อยนี่ผ้าอบ คือศิลปะความงดงามของไทยเนี่ยถ้าบ้านเมืองสงบสุขร่มเย็นก็จะมี การพัฒนาการของศิลปะและวัฒนธรรมเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้เป็นหลักการไม่ว่าจะ ประเทศไหนในโลกถ้าประเทศสงบสุขและเป็นปึกแผ่น จะทำให้คนในชาตินั้นๆจะมีเวลาที่จะพัฒนาด้านศิลปะวัฒนธรรมความปราณีตที่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นประเทศทางฝั่งโซนเอเชียหรือทางฝั่งยุโรปเหมือนกันหมดทุกประเทศจะสังเกตง่ายๆว่าถ้าประเทศไหนที่มีแต่ ความขัดแย้งมีสงครามมีการสู้รบประเทศนั้นจะไม่ค่อยมี